กันภาคใหม่แล้วนะครับ มาเจอกันภาคใหม่ พี่จะเชิญเพื่อนใหม่ๆและคนใหม่ๆมาด้วยนะครับ เพื่อน พี่จะกดเลยนะ ไปกันเลย ไปกันเลยครับทุกคน ไปละ กันเซินกันเลย มันออก จ้า วันนี้พี่จะซื้อปืนมาเลยนะครับ พี่ไม่รู้นะมันจะเสียงยังไงเนี่ย พี่ปรับแล้วนะ
วันนี้เรา
ไปแล้ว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 ทุกคน พี่จะลอยหลังเขานะ เพราะว่าเขาลอยหลังพี่เยอะมาก แล้วก็ขอให้พี่ลอยหลังตลอด อันนี้พี่มาตรงนี้ นั่นไง มันไม่รู้จริงๆด้วย เฮ้ยฉันอยู่นี่ แกแตกซะ ไอ้แตกไปซะ ที่ซ้ำศพของพี่นะ แล้วก็ซ้ำศพของเขาเลยเฮ้ยเฮ้ย นี่ แตกไปซะ เพื่อนซุ่มหน่อยเพื่อน เพื่อนซุ่มหน่อย อ่ะทำไมไม่ยิงเขาเพื่อน หมดเกินอย่างน้อยพี่ก็ได้ฆ่าตั้งสองคนเนี่ย นี่พี่จะซื้อฟาร์มาสนะ รอบเนี้ย พี่จะซื้อฟาร์มาสเอา อ่ะทำไมเพื่อนคนหนึ่งออกอ่ะ ขอบคุณเพื่อนขอบคุณขอบคุณ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อให้เลย มันก็ได้ตัวน่าซื้อเอง โอ้น่าซื้อกันกันแน่ ซื้อดีมากเลย ตัวน่าซื้อเองกัน โอเค เราจะขึ้นข้างบนนะ โอเคขึ้นมาได้ละ โอเค นี่จะแตกนะไม่ อีกแล้วคน โอเคพี่ได้ค่าสามเนี่ย ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เริ่มตั้งมาเนี่ย ไม่มีเสียงอะไรเลย เจอแต่คนตลอดน้องๆ อ่ะใครซื้ออีกละ เพื่อนขอกี่อันนี่ไงเนี่ย เราจะขึ้นหลังคาตึกนี้นะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตึก ตรงหลังคาโรงเรียนใช่ใช่หลังคาโรงเรียน นี่ แต่ไป พี่จะอยู่ข้างบนนี้นะ พี่มาลงไปข้างล่างนะ โอ้โหเหลือตั้งสามคนแน่ จัดการมันไปได้ตัวหนึ่ง เพื่อนไม่รู้หรอคนเขาอยู่ข้างในนะ โอ้โหเขาลัดล่างอ่ะเพื่อนโทษทีนะความหวังสุดท้าย ความหวังสุดท้ายตายแล้ว ทำไมเขาเปลี่ยนเอา อย่างอื่น ถ้าเป็นพี่นะพี่เอาลูกซองเหมือนเดิม
สักก็เข้าบอก เข้า ใช่ไหม
พี่เงินหมดแล้วนะซื้ออะไรไม่ได้นะ
สักไปแล้วทั้งหมด ใช่ นี่
โอเค อ้าว
ไม่มีเหอะเนียนสุด
อ้าว เราต้องไปทางโน้นไม่ใช่หรอ โอ้ เราเนี่ย
แย่หลายใจนะเราอะ <laughs> ไปทางเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเข้าไปได้เข้าไปได้เข้าแบนให้มัน อุ้ย แรงค่ะ บุ้งเอาปืนกัน ปืนปืน
โอ้โห ออกได้ไงเนี่ย
ก็ที่ว่าเป็นแบบมันเป็นย่างไปได้เลย เห็นมันตั้ง
ต้องรีบเข้าเกมแล้ว
การเต้น
แต่แต่รู้ยังเนี่ย อ้าวตายละ โอ้โห เร็วเกิน ถ้าโทรศัพท์แล้วเนี่ย มันไม่ออกนะ เราคงจะชนะแล้วเนาะเพื่อนๆ โอเคเริ่มตามออกได้เลย ค่าห้าเนี่ยเอาค่าห้าบอกแล้ว ค่าหกทำไมพี่เจ้าผิดตลอดเนี่ย ขนาดจะเลือกไปทางไหนก็ยังไม่ถูกแล้ว พี่ตายสี่เอง ก็ตายสี่
สี เดี๋ยวที่ห้าสีเอ เซอร์นี่รถแดง
โอเค พี่จะเชิญเพื่อนอีกคนหนึ่งมานะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน อ้าวทำไมดูไม่ได้อะเพื่อน โอเคดูได้แล้ว โอเคไปเลยคม ทำไมเพื่อนไม่เข้าเหมือนคนหนึ่งอะ โอเคพี่จะกดเลยนะ
กดเลย กดเลยครับพี่
โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ นี่ ปืนเดิม พี่จะไม่เอาอีกแล้วนะ ไปบุกฐานเขาน่ะไม่เอาเลยนะ พี่ยอมแพ้แหละ พี่มันไปบุกฐานเขาละ
ใครเนี่ยโอ้ เท่จังเลย เราเล่น
อยู่ไหน เอาเพื่อนโดนยิง ยิงมาจากไหนเพื่อนโอ้เจอละ นี่นะ ตายไปซะ เพื่อนจำจำให้หน่อย
ช่วยด้วย ฉันจะตายแล้ว
เดี๋ยวนะ โอเคเราได้ค่าหนึ่งนะ เอาเพื่อนไปบุกทำไมฐานฐานของเขาเนี่ยไปบุกทำไม
ทำศพให้หน่อย
มันอยู่ไหนเพื่อน
ตัวดอก
พี่จะลงไปข้างล่างเลยนะ พี่จะบุกไปฐาน พี่จะอยู่หลังต้นไม้ พี่จะไม่บุกเข้าไปฐานมัน น้องคนนั้นนะ นี่ตัวที่พี่ฆ่า
มันอยู่บนบ้าน
เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันดู
มันลงมาแล้ว มันออกไปแล้ว
เฮ้ย มันเข้ามาอีกครั้ง นั่นไง
มันจะแตกไปแล้ว
ต้องเอากยาอ่ะเก็บไม่ทันครับน้อง ยังไงมันก็เอาไม่ได้อยู่ดี เราต้องเอา นี่รีเสิร์ช มือไปรษณีย์เลยอ่ะ
ข้างหน้าเราจะได้อยู่
ประหยัดเงินนะ
อะไรครับ
ใครบอกพี่ชื่อเกาะครับเนี่ย ใครบอกบอกมาเดี๋ยวนี้ อย่าโกหกด้วย อ่า ช่วยพี่ที โอ้น้องๆเขาที่เสร็จไปแล้ว นั่นไง เอาไปแล้ว กดไลค์ให้เขาด้วย อ่าเนี่ย พี่กดไลค์แล้วนะ
พี่อะไร
นั่นไง ตายเป็นกลุ่มเลย ไปฆ่ามันเลย ให้มันรอด มันที่ทำกับเรา โอ้โหมีแอบดูกางเกงในเขาหรือเปล่าเนี่ย รีบไปกันเร็ว นั่นไงไงไงไปข้างหลังเขาเพื่อน ไปข้างหลังเขา โอเคไปข้างหลังแล้วเนี่ย มันอยู่ข้างในบ้าน มันอยู่ข้างใน นั่นนี่อ่า โอ้โหพี่ไม่ได้อยู่ร่วมทีมเลยเนี่ย โอ้โห โหดจัดครับเพื่อนพี่เนี่ย ช่วยก่อนหน่อยครับ ซื้อเกาะให้หน่อยครับ ซื้อเกาะให้หน่อย โธ่ไม่มีใครซื้อให้เราเลย ช่างมันเถอะ อุตส่าห์ซื้อ ไอโวให้ก็ไม่ซื้อให้เรา ได้ครั้งหน้าเราจะไม่ซื้อให้แล้ว ไงเจอคนละ พี่ล่อศัตรูมา ทุกคนช่วยพี่ด้วย แน่ ทำไมทุกคนไม่มาช่วยพี่ เห็นป้าเขาเอาไปเลย เอาละสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า